พี่คนนั้นได้สั่งอยู่ใช่ไหม
ปูมีกุ้ง แล้วก็มีหมูยอ
ทะเลหอยรวม
ขายได้ไง60
กับทะเล
บาทพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
หอยรวม พูดจริง
สวยมาก ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะแม่เอ
ตลาดวัดประดู่สาย1ค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมทำอะไรคะแม่
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยนะจ๊ะโอเคจ้า
จ้า
ปูปลากุ้งสดเผ็ดพอดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่แว่นนะคะส้มตำแซ่บเวอร์ แดดอาจจะแรงนิดนึงทุกคนชีเน่ยืนอยู่ฝั่งแดดนะคะ ลูกค้าของนางก็คือยังแน่นเหมือนเดิม
ของลุงได้แล้วครับ70 บาทจ้า
ยัว
ปูปลากุ้งสด ของไทยเผ็ดพอดีของเราเหรอ เผ็ดพอดี50 บาทลูก
พี่แว่นบอกวันนี้มาตั้งแต่เที่ยงนะคะยังไม่มีใครมานางก็มาแล้วทุกคนน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับดูดิ
นี่จัดร้านแน่นเหมือนเดิม
น้ำยังไม่ได้ทานเลย เรียบร้อยจ้า
แม่เอก็ยืนรอคิวนะคะทางด้านนี้
กุ้งสดครับเผ็ดพอดีจ้า
กุ้งสดราคาเท่าไหร่คะพี่แว่น
ไหนครับ50 บาทจ้า
ตำกุ้งสด50 บาททุกคน อีแม่หรือจะกินกุ้งสดดีวะ
เอากระเหล่าไหมกระเหล่ารวมมิตรอร่อยมาก
เท่าไหร่
60 บาท แล้วก็กระเหล่ารวมมิตรจ้า
กะเหล่า อ๋อนี่ทุกคนพี่แว่นเขาแนะนำให้กินกะเหล่ารวมมิตร
เผ็ดพอดีไม่หวาน
เนี่ ยขอเปลี่ยนเป็นกะเหลารวมมิตรนะ
กระเหล่าใครเอ่ย ไม่หวาน ใช่ เอาหวานนะ
เอารสปกติเอาเป็น3รสไหมตัวเอง3รสเนาะหวานหวานหวาน <laughs>
กระเหล่าจ้า
เกาเหลา น้ำปลาร้าต้มเองนะคะเคี่ยวตั้งแต่บ่าย 3 โมงของวันเมื่อวาน ตั้งหม้อทิ้งไว้นะคะ มะนาวแบบยั่วๆ มะเขือเทศจ้า ปูจ้า
กระเหล่ารวมใส่เส้นมะละกอ
แม่นางหั่น ฉันเพิ่งเคยเห็นคนหั่นปูแบบเนี้ย นางหั่นตรงกลางออกแล้วก็ข้างๆเป็น3ชิ้น อันนี้เป็นเกาเหลาราคาเท่าไหร่นะพี่แว่น
60 บาทจ้า
พี่แว่นจริงเหรอ
ใช่
เกาเหลา 60 บาท
อ้าว ของพี่ได้แล้วพี่เพิ่มตำอะไรนะผม
60นะคะทุกคนมีปู มีกุ้ง แล้วก็มีหมูยอ
ทะเลหอยรวม ได้แล้วครับหอยกระเหลา
ขายได้ไง60
กับทะเล
บาทพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
หอยรวม พูดจริง
อุ้ย
60 บาท
ปูตัวหนึ่งแล้วกุ้งอีก10ตัวหมูยออีก
แล้วก็หมูยออีก1ชิ้นใหญ่ไซส์ขนาด 4 60 บาท ก็กำไรถุงละบาท2บาทพี่แว่นก็เอานะคะ
ขายประชดเศรษฐกิจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือตอนนี้นางอ่ะกำลังจะถูกลอบยิงจากร้านส้มตำในตลาดแล้วก็ใกล้เคียง
ขายได้ไง
เรียบร้อยจ้าแล้วก็ต่อเลยครับ
60 บาทนะคะ ที่พี่คนสวยกำลังมัดอยู่
เหลารวมมิตรแล้วก็ตำไทยเผ็ดๆจ้าของไทยเอ่ย
ต่อไปเป็นตำไทยค่ะ เดี๋ยวมาดูตำไทยกันทุกคน นี่ใส่พริกลงไปค่ะผงนัวนิดหน่อย อุ้ยน้ำกระเด็นค่ะ น้ำพี่แว่นกระเด็นนะคะทุกคน
ถ้าเราเอากลับบ้านไปนี่มันจะเซ็งไหมตัวเอง
แล้วก็เหลาไม่เซ็งนะครับ
หรอ
มันคล้ายๆยำ
แม่น้ำกระเด็นรุนแรงมาก น้ำเชื่อมค่ะ
ไม่พี่ผม รีบมากอ้าวพี่ข้างหลังตำอะไรเอ่ยบอกได้เลยนะครับ
น้ำปลาจ้า
ต่อเนื่อง ตำปูมา
มะนาวจ้าบีบกันแบบจริงๆนะคะทุกคน
ได้จ้า ได้จ้า
โขก
ตำไทยเผ็ดๆของไทยเอ่ย
ตำไทยเผ็ดๆนะคะ
โอ้ของพี่เหรอ
เผ็ดมากไหมตัวเอง
เกือบลืม
เผ็ดแบบกินได้หรือกินไม่ได้ กินได้นะคะ
ได้พี่เขาซื้อประจำ
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำเนาะ ขายเอาหน้าตาขายเอาชื่อเสียงนะคะ มะเขือเทศลงไปยั่วๆน่ากินมาก ตำไทยราคาเท่าไหร่พี่แว่น
30เองครับ
ฮะ
30 บาท
แม่เอ๊เป็นไงคะตำไทย30 บาท
นี่กรุงเทพนะนี่คือ
กรุ
<laughs>
กรุงเทพนะคะย้ำ
งเทพ มันนอกยิ่งแพงกว่านี้นะ
ใช่
ตำไทย30 บาท
นี่ขายได้
30 บาทที่สุดกินเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ30
เฉพาะกรุงเทพนี่แหละ
บาท
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาขึ้นเป็น50แล้วนะ
ตำไทยจ้า
30 บาทยั่วๆค่ะตำไทย
เรียบร้อยครับ
ลูกค้ายังเยอะอยู่
แล้วก็
แม่ลูกค้าเสื้อแดง
ตำขนมจีนหนึ่งตำปูปลาร้าหนึ่ง ขนมจีนไทยอะไร
อันนี้เป็นตำอะไรครับพี่แว่น
ตำขนมจีนครับ
ขนมจีนใส่พริกนะคะ น้ำตาลปี๊บผงชูรสนิดหน่อยโขกพองามให้น้ำแตกอ๋อ
ตัวเราสั่งไปยัง
เราสั่งแล้วเกาเหลาพี่จดให้ยังคะ
เสร็จแล้วครับ
จดแล้วเนี่ย เกาเหลาเกาเหลา
เกาเหลา
โอเคไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวพี่เขาจดให้เป็นเกาเหลานะคะ
ตำหมูยอปลาร้าหมูยอเนาะ
เกาเหลา ตัวเองเกาเหลาสองกลับบ้าน
หมวย ปลาร้าหมูยอ
เอาถุงเดียวก็พอหลอดน้ำกาบ หนึ่งหนึ่งนะพี่หนึ่งนะ
ปูปลาร้าแซ่บๆจำได้อยู่ครับไปครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ทีแรกอะที่พี่แว่นเขาบอกว่าเอาตำเกาเหลาไหมฉันก็คิดว่าประมาณสัก200
ฮะ
150
ใช่
โอเคเดี๋ยวตอนนี้
แต่ 60 บาท
ก็คิดว่าตัวเองหูฟาดนะ60 บาท
<laughs> ปูหนึ่งกุ้ง10หมูยอหนึ่งแท่งจุกๆ
หมูยอก็เป็น10 ชิ้นแล้วว่าชิ้นใหญ่หนาด้วย
60 บาทอันนี้เป็นตำแบบว่าตำบักฮุงตำข้าวปุ้น เนาะตำขนมจีนนะคะ
ตำขนมจีนจ้า
ทุกคนระวังน้ำปลาร้ากระเด็นใส่ตานะคะเวลาที่ท่านผู้ชมดูนะคะก็กรุณาแบบว่าระวังด้วย
ของเฮียตำปูปลาร้าอย่างเดียว ของพี่เขาตำทะเล2
ตำขนมจีนจ้า
ปูปลาร้า2ตำได้ครับ
ตำขนมจีนจักบาทพี่แว่น
30ครับ
30 บาทขนมจีนจ้า
โอ้ย
ยาวยืดยาดมากเลย โอ้โห
เรียบร้อยจ้า
ต่อไปต่อเลยจ้า
ของแม่เขาไม่พริกนะหมวย
โขกกันโปกๆนะคะ น้ำตาลปี๊บ
ได้จ้า
น้ำเชื่อม น้ำปลาร้า มะนาวฉ่ำๆค่ะ มะนาวนี่คือพี่แว่นเขา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเรานะ
มีสวนมะนาวนะทุกคน
นึกว่าใคร
เส้น แม่เส้นมะละกอเวลากินต้องเป็นแบบนี้เนาะแม่เอเนาะ
ปูปลา 40 เผ็ดๆ
เส้นสับมีด
เส้นสับแบบสวยๆ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
แล้วก็มะเขือเทศนะคะ
แป๊บเดียวครับ
ถั่ว รอไม่นานนะคะ
เฮ้ย
ใส่ปูจ้า เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับแล้วก็ปูปลาเฮียครับ
ปูปลาร้ากี่บาทคะพี่แว่น
30จ้า
ปูปลาร้า30 บาทค่ะ
ปูปลาครับ
30 บาทยั่วๆ
36 กิโล
วันนี้36 กิโลนะคะ36 กิโลก็คือตำ 35.5 เนาะ หายไปสักครึ่งโลเนาะ
ถุงนึง
ไม่มีโยนมะละกอและแลดก้าและแลดก้าอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม <laughs> พี่แว่นยิ้ม อันนี้คือมะละกอก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะแม่เอเนาะ
อืม
หล่นนิดหน่อยนะคะ ไม่มีการโยนเนาะ เจเจเจ้าต่อป่านนี้ก็คงจะแบบแลดๆขาดแล้วใช่ไหม
อันนี้เน้น
พี่ตำอะไรพี่สั่งได้เลยนะครับจะได้ต่อเนื่อง
ความอร่อย
สั่งไว้แล้วเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอร่อยมากเริ่มกลับมาแล้ว ทะเลจ้า
อันนี้เป็นตำทะเลนะคะตำทะเลราคาเท่าไหร่พี่แว่น
เริ่มต้นที่50 บาทเองครับ
ตำทะเลเริ่มต้น50 บาทแม่ นี่ค่ะ
ผมมี2 อย่างเองนะแค่นีู้กับกุ้ง
จะมีป มีกุ้งนะคะตำทะเล แบบนี้เท่าไหร่พี่แว่น
50 บาท
50 บาทค่ะ
แบบลวกไม่มี เคยเอาของสุกมาแล้วมันไม่ทัน
เอาแบบเท่าที่แบบขายไหวเนาะ
แค่กุ้งก็คุ้มแล้วนะ
เรียบร้อย
นี่
หัวดองด้วย
กระดอง อันนี้มันเหลืองมากเลยนะทุกคน กล้ามจ้า แล้วก็กุ้ง กุ้งนี่ไม่มีนับนะคะ ประมาณ10 ตัว มะเขือเทศ
ประมาณ18นะครับนะ
อีหลีบ่
แมน
18ตัวบ่
แมน
นี่น่ากินมาก
อ่ะ
เส้นจ้า ยั่วๆ
ของเราจ้าเรียบร้อยครับ
ตายแล้วพี่แว่นเน่ถ่ายนี่ยังกลืนน้ำลายตามเลยเนี่ย โอ้โหแบบมีแบบว่าขนมจีนสักนิดนึงนะคะทุกคนก็คือจะฉ่ำ เท่าไหร่นะพี่แว่นอันนี้
60 บาท
60 บาททุกคน ขายถูกมากกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มาอุดหนุนได้นะคะทุกคนตลาดวัดประดู่สาย1ขายทุกวันนะคะ
เรียบร้อยจ้า
นางมาขายก่อนใครทุกคนเที่ยงนางก็มาแล้ว
ตลาดน้องมิตรครับ
พริกนะคะ น้ำเชื่อม
ตำกะเหล่าจ้า
น้ำปลาร้า มะนาว ตำเกาเหลานะคะ
กะเหล่าใครเอ่ย ของพี่เขาหรือเปล่า พี่คนนั้นได้สั่งอยู่ใช่ไหม ของพี่เขาใช่ไหมหมวย กะเหล่า
ยังไม่ถึงคิวเรานะทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิ ปูนี้คือมันมากเลยทุกคนมีมันติดด้วยนะ
แล้วเราจ้า
หมูยอก็คือพี่แว่นให้1แท่งเลยนะคะ ทำไมฉันต้องกลืนน้ำลายตามด้วยเนี่ย กุ้งจ้า ยัวๆ เกาเหลาทุกคน60 บาทนะคะที่ทุกคนเห็นนี่
พี่ใส่ถั่วงอก โอเค
คุณพี่เขาสั่งเป็นพิเศษเส้นมะละกอนี่นะคะเส้นมะละกอสวยๆ เพิ่มเส้นมะละกอเท่าไหร่คุณพี่1 โลพอไหม เยอะไปใช่ไหม ลูกค้ารอกันเยอะมาก
เรียบร้อยครับ แล้วก็ตำไทย ไป พี่ตำไทยใช่ไหม พี่
ฮะ
ตำไทย
ตำปูม้าปลาร้า
โอเคครับต่อเลยครับ
ที่ร้านพี่แว่นนะคะทุกคนทางด้านนู้นจะเป็น
พี่รอแป๊บเดียวนะพี่
เครื่องตำป่านะคะแล้วก็หมูยอเนาะที่คนสั่งเยอะนะคะมีข้าวโพด
แป๊บเดียวครับยืนรอได้เลยแป๊บเดียว
มีกุ้งสดปูม้านะคะนี่แล้วก็ accessory ต่างๆ แล้วก็ตำไวมาก
ปูม้าจ้า
ได้อีกแล้วด้านนี้เป็นตำปูม้าราคาเท่าไหร่พี่แว่น
50 บาทจ้า
ตำปูม้าราคา50 บาทจ้า ปู1ตัวนะคะ
พี่รอแป๊บนึงนะยืนรอตรงร่มได้เลยนะครับด้านหน้าเลย จ้า
อีกหนึ่งพี่แว่นแม่เอาเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับ
เขาเลย
อีกหนึ่งครกนะคะ
จ๋า เปิดแล้วพี่
อ้าวแล้วตามอะไร สั่งได้เลยจดด้านหน้าได้เลยนะครับ
พี่แว่นนางก็จะขายทุกวันนะคะ ทุกคนที่
จดได้เลยครับ
ตลาดนะคะ ตลาดสี่แยกวัดประดู่สาย1นะคะ
ผมบอกได้เลย
ทุกคนเสิร์ช GPS มาได้เลย เดี๋ยวชีเน่จะลงไว้ให้พี่แว่นมาตั้งแต่เที่ยงนะคะ แล้วก็ขายหมดประมาณกี่โมงพี่แว่น
หมดก็นู่นแหละครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะคะ มาเจอกันได้
เองเท่าไหร่
แนะนำเลยตำเกาเหลา60 บาท
หวย
ปูม้า 1 ตัว
ของเจ๊เขา
กุ้ง10ตัว หมูยออีก1ชิ้น
เองเท่าไหร่
พี่รอแป๊บนึงนะพี่นะของเรา120 บาทผมจริงด้วยเหรอ10 บาท130 บาทจ้า
แม่ไม่เอาแคบหมูด้วย
จริงๆผมก็ยังไม่ได้เอาติดมาเห็นไหมเพราะว่าเกรงใจร้านอื่นเขา
เกรงใจทำไมอ่ะ
เกรงใจดิบางตลาดเขาไม่ให้ขาย
ก็เหมือนว่าถ้าขายแคบหมูเดี๋ยวร้านแคบหมูจะขายไม่ได้ไง
ใช่ครับ
มีอะไรก็โยนโยนใส่ไปนะทุกคน
ก็เราจ้า
เกาเหลาจ้า60 บาทค่ะ แวะมาได้นะคะ ใครชอบส้มตำนะคะ ทุกคนแวะมาหาพี่แว่นได้
นี่นะครับตามกระเหล่าไว้อยู่ประมาณนี้
นี
เพ่มือสั่น
สั่นหิวข้าว
<laughs>
ทำไมแฟนไม่หาข้าวให้กินหรอ
ดูแฟนเขาด้วยว่างหรือเปล่านะแม่
ไม่ได้กินหรอกครับนู่นจนเลิก
เป็นลมเคยเป็นลมไหม
มี
ลมคาคกอ่ะ
แต่เผือก
อย่าลืมแวะมาชิมนะคะ รับรองความอร่อยแล้วก็ความถูกเนาะ
แล้วก็ตำป่ากุ้งสด
จริงๆถูกคือที่หนึ่งอร่อยก็คือที่สองนะคะ
ของพี่ตำ
เออราคาต้องมาก่อน
จะมาซื้อถูกก่อน
ป่าไม่จดตำป่าพี่เขาหน่อย
ใครชอบนะคะความแซ่บนะคะอยู่
ตำป่ากุ้งสดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ทางสายหนึ่งแวะมาหาพี่แว่นแซ่บเวอร์ได้นะคะ นี่
เรียบร้อยจ้ะ แล้วก็พี่ตำปูม้า
บอกเลยว่าฉ่ำค่ะทุกคน
กับปูปลาร้าเนาะ